ประตูท่าแพเป็นตำนาน
ตระการตาแม่กำปอง
ล่องเรือชมจามจุรี
พระธาตุดอยสุเทพเป็นศรี
บ้านลวงเหนือวิถีไทลื้อ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เจียงใหม่เจ้า
ในนามบริษัท Lanna Travel ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตนเองให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนนะคะ ดิฉันลักษณาลีกินจันทร์ขอเรียกตัวเองสั้นๆว่าขวัญข้าวค่ะ
และดิฉัน สกมลวรรณมีผล ขอเรียกตัวเองสั้นๆว่านุ่นค่ะ เรามุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่า ในการเดินทางครั้งนี้ เราขอสัญญาว่าจะดูแลทุกท่านให้สบายกายสบายใจ ดุจดั่งครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ หากทุกท่านต้องการความช่วยเหลือหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเราได้ทันทีค่ะ และขอให้ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางเพื่อความปลอดภัยค่ะ
สถานที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณนุ่นพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทุกท่านพร้อมไหมคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เรา
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
สวัสดีเจ้า ไกด์นิน่าเจ้า สถานที่แรกที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนั่นก็คือประตูท่าแพ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองเชียงใหม่ ซึ่งถ้าใครมาสถานที่นี้แล้วนั้น ต้องแวะชมความงดงาม ถ่ายรูปและเช็คอินกันค่ะ ประตูท่าแพมีชื่อเดิมว่าประตูเชียงเรือก เป็นประตูทางทิศตะวันออก และเป็นหนึ่งในห้าประตูเมืองชั้นในของเวียงเชียงใหม่ สร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยพญามังราย ตั้งขึ้นในเมืองเชียงใหม่เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า โดยประตูท่าแพซึ่งตั้งอยู่ในปัจจุบันนั้น เป็นประตูที่เทศบาลนครเชียงใหม่และกรมศิลปากรได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ส่วนประตูท่าแพของจริงนั้น เดิมเป็นป้อมปราการป้องกันเมืองยามศึกสงครามในอดีต ซึ่งแข็งแกร่งดั่งภูผาที่ไม่มีวันสั่นคลอน แสดงถึงความแข็งแกร่งของคนไทยในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ ปัจจุบันประตูท่าแพเป็นสถานที่ที่ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญต่างๆ เช่น เทศกาลสงกรานต์ หรือเทศกาลลอยโคมยี่เป็ง ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่มีลักษณะโดดเด่นในด้านศิลปะ จะเห็นได้จากประตูเมืองเชียงใหม่ทั้งห้าประตู ที่แสดงเป็นเชิงสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวว่า ได้เดินทางมาถึงยังเวียงเก่าของเมืองเชียงใหม่ค่ะ ไกด์นิน่าจะให้เวลานักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมประตูท่าแพเป็นเวลา สี่สิบ นาที แล้วกลับมาพบกันที่จุดนัดพบค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้รับชมความสวยงามและประวัติความเป็นมาของประตูท่าแพ
สถานที่ต่อไปพวกเราจะพาทุกท่านไปไหว้พระทำบุญ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีเจ้า ไกด์เกตเองเนอเจ้า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร การเดินทางนะคะมีให้เลือกทางรถยนต์ส่วนตัว รถแดง และสายลุยนะคะ ก็สามารถเดินเท้าตามทางบันไดนาคได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสักการะนะคะ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามกฎของทางวัดอย่างเคร่งครัด หากท่านใดแต่งกายไม่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่น สวมเสื้อแขนกุดหรือกางเกงขาสั้นนะคะ ก็สามารถขอยืมผ้าคลุมจากทางวัดได้ที่จุดบริการค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้ามสัมผัสหรือว่าปีนป่ายองค์พระธาตุเป็นอันขาดค่ะ และนี่ก็คือองค์พระธาตุดอยสุเทพนะคะ เจดีย์สีทองอร่ามที่ตั้งตระหง่านเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ที่ชาวเชียงใหม่เชื่อว่าภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือจุดชมวิวเมืองเชียงใหม่จากมุมสูง ที่ยามเช้าเราจะเห็นแสงอาทิตย์ค่อยๆทาบไล้ขอบฟ้า ปลุกเมืองให้ตื่นจากความหลับใหล ส่วนยามเย็นนะคะ เราจะเห็นแสงสุดท้ายของวัน ค่อยๆลับหายไปหลังเทือกเขา
เมื่อทุกท่านได้รับบุญกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราจะพาทุกท่านไปสูดอากาศบริสุทธิ์ และสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ ในหมู่บ้านใจกลางหุบเขาค่ะ
สวัสดีเจ้า ไก่ออมเจ้า ตอนนี้ทุกท่านอยู่ณแม่กำปอง หมู่บ้านท่ามกลางขุนเขา เสน่ห์แห่งธรรมชาติและวิถีชีวิต หมู่บ้านซึ่งซ่อนตัวอยู่ในอ้อมกอดของภูเขา ด้านทิศตะวันออกของเชียงใหม่ หมู่บ้านแห่งนี้เปรียบเสมือนโลกอีกใบที่หลุดพ้นออกจากความวุ่นวาย เมฆหมอกสีขาวโพลน สายลมที่พัดพากลิ่นไอดิน และเสียงน้ำที่ไหล ให้ความรู้สึกสงบ เหมือนกำลังได้ยินเสียงของธรรมชาติเอ่ยทักทาย สัมผัสธรรมชาติผ่านสถานที่ จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน จุดหมายของนักเดินทางที่อยากสัมผัสสายหมอกยามรุ่งสาง แสงสีทองของอาทิตย์ที่ทาบลงบนทิวเขา เกิดเป็นเงาตัดสลับกันราวกับภาพวาดของจิตรกร น้ำตกแม่กำปอง น้ำตกเล็กๆที่ลดหลั่นลงมาตามชั้นหิน ราวกับม่านน้ำใสบางๆที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้น วัดแม่กำปองที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางแมกไม้ มีพระวิหารไม้ที่ดูราวกับเป็นส่วนหนึ่งของป่าไม้ สัมผัสวิถีชีวิตผ่านกิจกรรม เดินป่าศึกษาธรรมชาติ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ มีสะพานไม้เล็กๆทอดข้ามลำธาร เสียงน้ำไหลผ่านเบื้องล่างราวกับกระซิบบอกเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านแห่งนี้ เรียนรู้วิถีชุมชนชาวแม่กำปอง หอมกรุ่นกลิ่นกาแฟจากไร่ของชาวบ้าน การได้สัมผัสกระบวนการทำกาแฟแบบดั้งเดิม ตั้งแต่แรกเริ่มจนได้มาซึ่งรสชาติที่กลมกล่อม การเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง โดยรถยนต์ส่วนตัวหรือรถโดยสารประจำทาง ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาเยือน คือช่วงฤดูหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ ข้อควรระวัง ควรเตรียมเสื้อกันหนาวเพราะอากาศเย็นกว่าที่คุณคิด รองเท้าควรเป็นรองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าที่เหมาะกับการเดินป่า ที่สำคัญที่สุดควรเคารพวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวบ้าน แม่กำปอง จุดหมายแห่งความสงบ ดังที่จอห์นนิวนักธรรมชาติวิทยาได้กล่าวไว้ว่า In every walk with nature one receives far more than he seeks. ทุกย่างก้าวในธรรมชาติ เราได้รับมากกว่าค้นหา แม่กำปองไม่ใช่เพียงแต่สถานที่ แต่คือประสบการณ์ที่ทำให้เราได้สัมผัสความงดงามของโลกที่กำลังดำเนินไปอย่างช้าๆ หากทุกท่านกำลังมองหาสิ่งเหล่านี้ แม่กำปองคือคำตอบค่ะ
สถานที่ต่อไปทุกท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศอันเงียบสงบ และเรียนรู้วัฒนธรรมอันมีเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ ถ้าหากอยากรู้เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใด มีเอกลักษณ์อย่างไร เราไปไขข้อสงสัยกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า ใกล้คุยนะเจ้า ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่บ้านลวงเหนือ หมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางขุนเขาที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตชาวไทลื้อ บ้านลวงเหนือเป็นหนึ่งในหมู่บ้านไทลื้อดั้งเดิมของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ที่นี่มีกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวไทลื้ออย่างแท้จริงค่ะ เช่น ลองทำตุ๊กตาไม้ที่เฮือนตุ๊กตาไม้นายโถ กิจกรรมตำข้าวและทำข้าวแคบ กิจกรรมเก็บฝ้าย ปั่นฝ้าย ชมการทอผ้าไทลื้อ เนื่องจากขณะนี้ได้เลยฤดูเก็บเกี่ยวฝ้ายไปแล้ว ดังนั้นทางชุมชนจึงขอแจ้งงดกิจกรรมการเก็บฝ้าย จนกว่าจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวครั้งถัดไป อย่างไรก็ตาม นักท่องเที่ยวทุกท่านยังสามารถเยี่ยมชมกระบวนการทอผ้าไทลื้อ เรียนรู้การย้อมสีธรรมชาติ และเลือกซื้อผ้าฝ้ายทอมือจากชุมชนได้ตามปกติ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ และขออภัยเป็นอย่างสูง ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารพื้นเมืองไทลื้อกันค่ะ มาถึงที่นี่ทั้งทีจะไม่ลองชิมอาหารไทลื้อก็คงไม่ได้ ที่กาดมั่ว บ้านลวงเหนือ มีอาหารไทลื้อแท้ๆให้ทุกท่านได้ลิ้มลอง ไม่ว่าจะเป็น ข้าวจี่บ่ายน้ำพริก ไข่ป่าม ผัดไทยไตลื้อ โซบะกล้วยเต้ ข้าวหนุกงา หากใครอยากสัมผัสวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ทานอาหารพื้นเมือง เรียนรู้ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทลื้อ บ้านลวงเหนือ คืออีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดค่ะ
สถานที่สุดท้ายที่พวกเราจะพาทุกท่านไป นั่นก็คือจุดชมวิวยามเย็นนั่นเองค่ะ รับลมอ่อนๆ ชมท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากสีฟ้าใสเป็นสีส้มทองก่อนค่อยๆมืดลงนั่นเองค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลค่ะ ที่ก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ มีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากำลัง ที่ทำให้เขื่อนแห่งนี้นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร อุปโภคและบริโภค แต่ยังเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดอีกด้วยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษก็คือต้นจามจุรีใต้น้ำค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปล่องเรือชมต้นจามจุรีกันนะคะ ทางเราขอให้ทุกท่านสวมเสื้อชูชีพ และในขณะล่องเรือนะคะ ขอความกรุณา นั่งและถ่ายภาพด้วยความระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านในระหว่างการท่องเที่ยวค่ะ ต้นจามจุรีนะคะ เป็นหนึ่งในไม้มงคลตามความเชื่อของคนไทยว่า ต้นจามจุรีที่มีอายุมากกว่าร้อยปี มียักษ์ เทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอารักขาสิงสถิตอยู่ ชาวบ้านสมัยก่อนต้องมากราบไหว้บูชาขอพรเรื่องโชคลาภวาสนาค่ะ เมื่ออ่างเก็บน้ำขยายตัวนะคะ น้ำค่อยๆกลืนกินพื้นป่าเดิม แต่ว่าต้นจามจุรียังคงยืนตระหง่าน กิ่งก้านแผ่กว้างราวกับจะโอบอุ้มผืนน้ำไว้ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีการเผยแพร่ในหลายแหล่งข่าว โดยกล่าวว่า แม้ต้นจามจุรีจะถูกน้ำท่วมจมอยู่ในน้ำ แต่กลับไม่ตาย ราวกับว่าพวกมันกำลังรอให้ใครมาชื่นชม และรับรู้เรื่องราวของพวกมันค่ะ
ท่านผู้โดยสารทุกท่านคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกมาเยือนจังหวัดเชียงใหม่กับเราในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ดี และเพลิดเพลินไปกับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ